มาต่อกันที่พรรคชาติไทยพัฒนาเขามีการประชุมพรรคกันเลยแล้วก็ออกมาเป็นมติพรรคนะฮะทางหัวหน้าพรรคเนี่ยคุณกาญจนาศิลปะอาชาออกมาประกาศแบบนี้เลยฮะสำหรับสมาชิกสสพรรคชาติไทยพัฒนาต้องไปเข้าร่วมการประชุมนะฮะแต่ถามว่าจะไปทุกคนไหมกลายเป็นว่าบางคนก็ติดงานแม้กระทั่งคุณวราวุธเองวันนี้ก็ติดงานนะคุณบอยท่านผู้ชมฮะคือคุณกาญจนาเนี่ยบอกอย่างนี้ฮะคือการเข้าร่วมประชุมสภาเนี่ยถือเป็นหน้าที่สำคัญของผู้ที่ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็มีคุณณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณนะฮะสสสุพรรณบุรีที่จะประชุมได้แค่ช่วงต้นเพราะช่วงบ่ายติดงานสำคัญในพื้นที่ในขณะที่คุณวราวุธถามว่าติดงานไหนวันนี้เนี่ยตอนเช้าต้องไปเชียงใหม่ฮะไปร่วมพิธีเปิดงานกับพลเอกประวิตรกับบิ๊กป้อมนี่แหละซึ่งคุณวราวุธก็แจ้งต่อที่ประชุมพรรคเอาไว้ว่าจะเดินทางกลับถึงกรุงเทพเวลาบ่ายสองแต่ก็ไม่แน่ใจว่าบ่ายสองเนี่ยสภาจะล่มไปหรือยังคุณวราวุธก็เลยทำจดหมายลาที่ประชุมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยทีนี้พูดถึงคุณวราวุธเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบนักข่าวก็ไปเจอเหมือนกันคุณวราวุธก็ย้ำจุดยืนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งว่าการประชุมควรจะเดินหน้าต่อครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าการประชุมพรุ่งนี้ควรจะเดินหน้าต่อไป เพราะว่าด้วยหลักการการทำงานนะครับ ถ้าหากว่าเราคิดว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ มันเป็นการพิจารณามาตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว และเราคิดว่าถ้าหากจะ100หรือจะ500หรือจะอย่างไรนั้นเนี่ยก็ยังมีศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเท่าที่ได้ทราบข่าวก็มีทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็จะยื่นให้ทางศาลรัฐธรรมนูญแต่มีการตีความวินิจฉัยว่าการตัดสินการเลือกไปแบบนั้นนะครับ มีการขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ แม้แต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเองนะครับ ร่างของทางกกต.ร่างแรกก็เป็นโดยหารร้อย ดังนั้นผมคิดว่ากลไกในการทำงานของสภานะครับ คิดว่าควรจะเดินต่อไปให้จนจบสิ้นตามกระบวนความนะครับ ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนมาต่อว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องการองค์ประชุมไม่ครบ เพราะว่ามาถึงวันนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ เราไม่อยากให้ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ และองค์กรรัฐสภานั้นต้องบอบช้ำไปมากกว่านี้
นี่นะฮะนี่คือคำของคุณวราวุธศิลปะอาชานะฮะอยากให้การประชุมสภาเดินหน้าต่อไปไม่อยากให้สภาเนี่ยบอบช้ำไปมากกว่านี้จากฝั่งรัฐบาลไปดูเพื่อไทยกันบ้างฮะ
ไปดูฝ่ายค้าน